ผู้บริโภครายหนึ่งแจ้งว่าพบก้นบุหรี่สีขาวแช่อยู่ในกล่องหอยตลับ ทั้งๆที่ในบ้านไม่มีคนสูบบุหรี่เลย พอเจอเหตุการณ์แบบนี้มันทำให้เธอรู้สึกขยะแขยงมาก ห้างค้าส่งสัญชาติอเมริกาเจ้านี้ชี้แจงว่า พื้นที่ทำงานเป็นสภาพแวดล้อมอุณหภูมิต่ำ ห้ามสูบบุหรี่ จึงมีโอกาสน้อยมากที่จะมีวัตถุแปลกปลอมตกหล่น ปัจจุบันทางห้างยังไม่ได้รับแจ้งกรณีที่คล้ายกัน จึงประเมินว่านี่คือเคสพิเศษ โดยทางห้างจะเพิ่มการฝึกอบรมพนักงานซัพพลายเออร์ให้มากขึ้น ทั้งนี้ทางด้านหลิงกวนเจิน หัวหน้าแผนกอาหารและยากองอนามัยกรุงไทเปเปิดเผยว่า จะดำเนินการตรวจสอบห้าง Costco อย่างเข้มงวดมากยิ่งขึ้น ล่าสุดได้ส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบแล้ว โดยจะดำเนินขั้นตอนตามกฎหมายต่อไป หากพบว่ามีการฝ่าฝืนกฎหมายสุขอนามัยและความปลอดภัยอาหาร จะต้องระวางโทษปรับตั้งแต่ หกหมื่น เหรียญไต้หวัน แต่ไม่เกิน สองร้อย ล้านเหรียญไต้หวัน
买过很多次都没有，就有人反映，他们自己就会做修正啊。
治安的问题啊，会影响人身体健康啊，当然会有影响啊。但是厂商也好，或是业者也好，都应该要注意品管。
ไม่ใช่แค่ก้นบุหรี่ ก่อนหน้านี้ยังมีผู้บริโภคซื้อไก่กรอบไร้กระดูกจาก Costco หนึ่งห่อ แต่กลับพบว่าไก่บางชิ้นมีจุดสีดำเหมือนขึ้นรา ทั้งที่วันหมดอายุระบุว่าสามารถอยู่ได้ถึง แปด กันยายนปีหน้า ผู้บริโภคคนนั้นจึงโพสต์เตือนประชาชนคนอื่นๆให้ระมัดระวังและตรวจสอบให้ดีก่อนซื้อ อย่างไรก็ดีห้างค้าส่งสัญชาติอเมริกาเกิดเหตุการณ์เช่นนี้บ่อยครั้ง อาจส่งผลให้ความเชื่อมั่นของผู้บริโภคลดลงเจนรีตันตารา ทีมข่าว Rti Thai ภาคภาษาไทยรายงาน